สวัสดีครับ วันนี้น้องเฮมทำอะไรครับ น้องเฮมไปไหนครับ อ๋อ น้องเฮมมาเล่นรถแมคโครครับ เฮมไปลองดูครับ เล่นยังไงครับ โอ้โห ตักน้ำ รถแมคโครตักน้ำใช่ไหมครับ
นานา
ใช่ เฮมบอกว่ารถแมคโครตักน้ำนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ตักได้ไหมครับ
วิจิตไป
ตักได้ไหมครับ
วิจิต
ตักได้ไหมครับ
ตา
โอ้โห น้ำมันมีน้อย เฮมตักไม่ได้ครับ
จะตาย
ใช่ ตักไม่ได้ครับ แล้ว โอ้โห เฮมทำพังหมดแล้วอะดูสิ ใช่ เฮมทำพังหมดแล้ว เฮมซ่อมยังไงครับ ซ่อมได้ไหม ซ่อมได้ไหมครับ
ได้ใจลอย
อ๋อ เฮมบอกว่าซ่อมไม่ได้ครับ อ่ะฮะ เฮมก็ ตักน้ำ น้ำมันมีน้อยมากครับเฮม
น้อย
ใช่ น้ำมันมีน้อยครับ เอา แมคโครคันนี้ ล้อใหญ่มากใช่ไหมเฮม
ไป ไปไปไป
ใช่ล้อใหญ่มากครับ
ไป
แมคโครคันสีอะไรครับ
ไม่เจ
คันสีแดงอ่ะฮะ เอ้ย เดี๋ยวระวังชนครับ เอาไปเล่นที่ไหนเฮม เดี๋ยวมาแมคโครไปเล่นไหนครับ อ๋อ แมคโครมาตักยาเหรอครับ
ยายา
ใช่ เฮมมาว่าแมคโครมาตักยา แมคโครคันนี้ครับ อ่ะเฮมลองไปขับดูครับ ขับยังไงครับ คันนี้ขับยังไงครับ โอ้โห โอ้ คันนี้ดูท่าทางน่าจะตักยากนะครับคันนี้ น่าจะไม่เหมาะกับการตักยานะครับ เฮมเอาต้องเอาไปตักข้างหน้านู่นนะครับ ไป เอาไปตักก้อนหินครับ ไปเลย ใช่ครับ เอาไปตักก้อนหินครับ โอ้โห ต้องไปตักก้อนหินข้างหน้านู่นนะเฮม ไปตักข้างหน้าเลย อ่ะไป ตรงนี้ก็ตักไม่ได้ครับ ตรงนี้ตักไม่ได้ครับ ไปข้างหน้าเลยเฮม ไปข้างหน้าเต็นเลยครับ ไป เดินไปดีๆ เดินไปดีๆ เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้ครับ ไป ไปนู่นเลยครับ เอา เดิน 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 เดินออกไปเฮมเดินออกไป เดินดีๆครับเดินดีๆครับ มานี่เลยนี่นี่นี่เอามาทางนี้เอามาทางนี้เอามาทางนี้เอามานี่เอามานี่ ไปตักก้อนหินตรงไหนเหม เอาตักตรงนี้เหรอครับ เหมครับ เหมไปตักตรงนู้นครับเหมนู่น ที่ก้อนหินเยอะๆนู้นน่ะ ใช่ เหมต้องไปตักที่มีก้อนหินเยอะๆครับโอเคเหมเดินไปแล้วครับเดินดีๆครับ เหมเดินดีๆครับ เดินดีๆครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเค เหมมองหน้าพ่อหน่อยครับ เอาเหมเอาก้อนหินไปไหนครับ โอ้โห เอาไม่ใส่ในนี่หรอครับใส่ไม่ได้นะครับ ข้างในนี้มีจระเข้ด้วยครับ มีจระเข้ตัวใหญ่นะครับ เห็นตักก้อนหินได้ไหมครับ เดี๋ยวพอลองตั้งให้ดูนะเงิน โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ bye bye เพื่อนๆก่อนเห็น bye bye ก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ bye bye เห็น bye bye ก่อนครับ bye bye